ปมฝังใจถูกแม่แท้ๆทิ้งตั้งแต่ 3 เดือน ล่าสุด ใหม่ สุคนธวา ทำทุกอย่างเพื่อลูก เคยไล่สามีออกจากบ้าน ใหม่ สุคนธวา นักแสดงชื่อดัง โดยล่าสุดได้เป็นคุณแม่ลูกสอง หลังจากได้ประกาศข่าวดีตั้งท้องทายาทคนที่2 อีกทั้งยังได้เผยอีกว่าได้ลูกสาว พร้อมเล่าถึงความรู้สึกที่ได้รับข่าวดีว่า ไม่รู้จะกรี๊ดยังไงดี แต่กรี๊ดไม่เป็น ได้แต่นิ่งๆขรึมๆตามสไตล์ตัวเอง ฮ่าฮ่าฮ่า ข่าวดีของแม่เลยจ้า จริงๆแล้วเพศอะไรก็ได้ ขอให้ลูกแม่แข็งแรงสมบูรณ์มาครบ 32 ประการก็พอซึ่งงานนี้ต่างมีแฟนๆมาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างล้นหลาม นอกจากนี้ใหม่ได้เผยปมฝังใจที่เธอนั้นไม่เคยเจอหน้าแม่แท้ๆ คุณพ่อกับคุณแม่เลิกกันตั้งแต่ใหม่อายุ 3 เดือน ไม่เคยเห็นหน้าคุณแม่ แต่ว่าที่ใหม่เรียกว่าแม่ทุกวันนี้จึงเป็นคุณป้า ใหม่รู้สึกว่าทุกคนมีส่วนช่วยเลี้ยงเรา ช่วยให้ชีวิตหนูเจริญขึ้น หนูก็จะเลี้ยงดูทุกคน หนูมีพี่ชาย แต่ไม่ค่อยได้คุยกัน หนูไม่เคยถามพี่เลยว่าแม่หน้าตาเป็นยังไงก่อนหน้านี้มีข่าวว่าแม่ตามหา มันมีฉากฉากหนึ่งที่หนูรู้สึกว่าหนูจะไม่ตามหาแม่อีก มันมีข่าวว่าคุณแม่เคยตามหาหนู แล้วหนูจะไปเจอไหม ตอนแรกหนูอยากเจอ อยากไปขอบคุณเขา แต่ว่าหนูลงมาจากบันไดบ้านแล้วเจอแม่ แม่คนนี้ที่เป็นป้ากำลังกอดสุนัขที่หนูซื้อให้ แล้วแม่ก็พูดกับสุนัขว่าพี่ใหม่เขาเจอแม่แล้วนะ เราคงอยู่กันสองคนแม่ลูกนะ แล้วเขาก็ร้องไห้ค่ะหนูก็เลยรู้สึกว่าเขากลัวลูกทิ้ง เพราะฉะนั้นเขาเลี้ยงเรามา เราก็จะไม่ทิ้งเขา เขากลัวว่าหนูจะทิ้งไป หนูก็เลยไม่ตามหาแม่แล้ว พอไม่เคยเจอแม่จึงอยากทุ่มเทเพื่อทายาท คิดในใจว่าไม่รับงานแล้ว อยู่กับเขา อยากให้ลูกผูกพันกับเรา อยากให้เขารู้จักสายใยผูกพัน คือเราขาดตรงนั้น เลยไม่อยากให้ลูกขาดเหมือนเราเห็นว่าเคยไล่สามีออกจากบ้าน หลังมีน้อง สำหรับใหม่ก็เป็นเหมือนกัน เราจะรู้สึกว่ารักลูกมาก ห่วงมาก เราจะดีใจดีไหมที่ลูกออกมา หรือว่าเราอยากให้ลูกอยู่ในท้อง คือเราสับสน พอมองหน้าลูกจะร้องไห้ บางทีก็คิดถึงแม่คนที่เราไม่เคยเจอหน้าด้วย อารมณ์มันแปรปรวน มันสวิงถึงขั้นทะเลาะกับเขา เพราะเขาเป็นคนที่เซนซิทีฟมาก ใหม่จะเป็นสายแมนๆตรงๆไม่ค่อยอะไรมาก อย่างที่เขาพูดว่า 95% จะเป็นใหม่เลี้ยง ใหม่จะเช็ดตัวลูกหรืออาบน้ำลูกใหม่ต้องปิดห้อง ล็อกห้องเพื่อไม่ให้เขาเข้ามา ถึงขั้นไล่ออกจากบ้านเลย คือมันมีอยู่หลายเรื่อง สมมุติว่าลูกมีรอย เราก็จะบอกเขาว่าเราเป็นแม่ ไม่ใช่เนอร์เซอรี่รับเลี้ยงเด็กไม่ต้องมาระแวง พี่ต้องไว้ใจหนู ก็ทะเลาะกันจนไล่เขาออกจากบ้าน เพราะเรารู้สึกว่าเราอยากอยู่คนเดียว อยากอยู่กับลูก ตกลงรักเขาไหม ก็รักแหละ รักในฐานะที่เป็นเพื่อนด้วย พ่อของลูกด้วย และสามีด้วย